ภูตน้อยประกายดาวกำลังมองดูผงดาวระยิบระยับด้วยแววตาเปล่งประกาย ในป่าดาวระยับภูตน้อยประกายดาวผู้ขี้อายเก็บสะสมผงดาวร่วงหล่นด้วยความรักยิ่ง เธอได้ยินข่าวเทศกาลแสงระยิบระยับที่กำลังจะมาถึงแต่ความขี้อายทำให้เธอไม่กล้าเข้าร่วมงาน ภูตน้อยประกายดาวเห็นเพื่อนๆสัตว์ป่าตัวอื่นๆกำลังฝึกซ้อมการแสดง เพื่อเทศกาลด้วยความสนุกสนาน คุณหมอดอตตี้ฮีเลอร์เต่าทองใจดีสังเกตเห็นความเศร้าสร้อยในดวงตาของภูตน้อยประกายดาว ดอตตี้ฮีเลอร์เข้าไปทักทายถามถึงผงดาวแสนสวยที่ภูตน้อยประกายดาวมักจะเก็บสะสม ภูตน้อยประกายดาวค่อยๆเปิดถุงผ้าแสดงผงดาวระยิบระยับให้ดอตตี้ฮีเลอร์ดูด้วยความเขินอาย ดอตตี้ฮีเลอร์ประหลาดใจและชื่นชมความงามของผงดาวพร้อมแนะนำให้เธอแบ่งปันแสงนี้กับเพื่อนๆ ภูตน้อยประกายดาวยังคงกลัวแต่ดอตตี้ฮีเลอร์ชวนให้เธอไปขอคำแนะนำจากนกฮูกไวฮูดผู้ชาญฉลาด ภูตน้อยประกายดาวรวบรวมความกล้าลอยเข้าไปหานกะฮูกไวฮูดที่กำลังนั่งสงบนิ่งบนกิ่งไม้สูง นกฮูกไวฮูดฟังเรื่องราวอย่างตั้งใจและให้คำแนะนำว่าความพิเศษของเธอนั้นคือแสงสว่างที่แท้จริง ในคืนเทศกาลภูตน้อยประกายดาวตัดสินใจอย่างกล้าหาญโปรยผงดาวแสนสวยลงมาจากฟากฟ้า ผงดาวพราวระยับแปลงเป็นการแสดงแสงสีเสียงอันน่าตื่นตาสร้างความประหลาดใจและความสุขให้แก่ทุกคน ภูตน้อยประกายดาวรู้สึกภูมิใจและมีความสุขที่ได้เชื่อมโยงหัวใจกับเพื่อนๆด้วยแสงแห่งตัวเธอเอง คติสอนใจของเรื่องนี้คือ ความกล้าหาญที่แท้จริงมักเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆและนำมาซึ่งแสงสว่างแห่งความสุขให้แก่ทุกชีวิต